สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์มณีเสรัตนา เป็น designer และก็เป็น founder ของแบรนด์ Carletta Jewellery เป็น jewelry ที่ใส่ใจในรายละเอียดทั้งในด้านการ design และการผลิต แบรนด์ Carletta Jewellery เนี่ยก่อตั้งเมื่อเดือนกันยา สองห้าห้าสี่ นะครับทำไมต้องเป็น Carletta เพราะว่า Carletta เนี่ยมันเป็นชื่อคนจริงๆแล้ว มันหมายความว่าผู้ที่มีอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในการ design โลโก้ของเราแล้วเนี่ยเราจะให้เป็นรูปขนนกนะครับขนนกเนี่ยสื่ออยู่แล้วว่าเป็นความอิสระนะครับแล้วก็เรายังทำให้เป็นบาบิดเป็นคล้ายๆตัวอักษร C ซึ่งเป็นตัวแรกของแบรนด์ของเราอีกด้วย คอลเลคชันในปัจจุบันของ Carletta เนี่ยมีถึง เจ็ด คอลเลคชันด้วยกันนะครับเป็นคอลเลคชันหลักเนี่ยห้าคอลเลคชันส่วนคอลเลคชันรองสองคอลเลคชันซึ่งในตัวแรกที่เรา launch ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ brand identity ซึ่งเราจะถือว่าเป็น pre collection ของเรานะครับก็จะมีแหวนตัวที่เป็นกิมมิคของแบรนด์เราก็คือว่าเป็นแหวน feather ring ซึ่งตัวนี้จะมีทั้งเป็นแหวนที่เป็นใส่นิ้วก้อยใส่นิ้วกลาง ซึ่งจะ design มาเป็นรูปขนนก ในคอลเลคชันแรกของเราเนี่ยเราจะให้ชื่อว่า Journey to the Garden of Eden นะครับไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไร เรื่องเกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์เรื่อง Adam and Eve เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกในคอนเซปต์นี้มาใช้เพราะว่าแบรนด์เราก็จะเกิดในคอลเลคชันแรกเหมือนกัน เป็นการกำเนิดแบรนด์และการกำเนิดของมนุษย์ไปพร้อมๆกัน ส่วนคอลเลคชันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุคกลาง ซึ่งเราให้ชื่อว่าเป็น Medieval Knight ซึ่งเป็นอัศวินในยุคกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีงานที่เกี่ยวกับ ในยุคสมัยนั้นในศิลปะที่เรเนซองส์ศิลปะที่เป็นโกธิกเข้ามา แล้วก็มี เราใช้essence เกี่ยวกับ ชุดเกราะของ นักรบสมัยโบราณเข้ามาด้วย ในการ design เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นเราใช้ลูกตุ้มโบราณในการ design เป็นต่างหู เราใช้รูปภาพในโบสถ์ในการทำเป็นต่างหูสเตนกลาสขึ้นมา ส่วนคอลเลคชันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ volcano เราให้ชื่อของคอลเลคชันนี้ว่า The Volcanic Restate เรามองที่ว่าเราเกิดมีลาวาปะทุออกมาจากภูเขาไฟที่ระเบิดแล้ว เรามองเป็น สี่ สถานะ ซึ่งเราให้ชื่อว่า The Ocean นะครับ เป็น scenery ที่สวยงาม อันที่สองเนี่ยเราเป็น The Lava ก็เป็นภูเขาไฟระเบิดออกมาแล้ว ก็มีน้ำลาวาไหลออกมา ส่วนที่สามเนี่ยเราเป็น Under Wonder ซึ่ง มันจะมีขุมทรัพย์อยู่ใต้ดินนะที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องคริสตัล ส่วนในคอลเลกชันย่อยของเราเนี่ยเรามันมีตัวเสริมสำหรับในตัวเรื่อง Volcano เราให้ชื่อว่าเป็น Flow of Lava ซึ่งเราดูการไหลของลาวาเนี่ยมันสามารถทำเป็นฟอร์ม แล้วก็มาเล่นทำเป็นแหวนหรือเป็นอะไรได้ เราก็เลยมาใช้ในจุดนี้ ซึ่งตรงนี้เราใช้คอนเซปต์มาขยาย นะครับ ส่วนอันต่อไปเนี่ยเราใช้เทคนิคของในคอลเลคชันที่ สาม ที่เราสามารถเปลี่ยนหน้าได้เนี่ยมาทำเป็นคอลเลคชัน Alpha Numeric ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราใช้ตัวหนังสือ A ถึง C ที่เรามาใช้ด้วยกัน เราก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ แล้วก็ทำรูปแบบแหวนทรงใหม่เกิดขึ้น เรา review ในคอลเลคชันที่ หนึ่ง สอง สาม มาแล้ว เรื่องเป็นกับเป็นนาง trilogy นะครับเราก็เลยมี inspiration ในคอลเลคชันที่ สี่ ขึ้นมา เรื่องเกี่ยวกับ Bird of Prey นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นนกผู้ล่า เป็นนกใหญ่นะครับ เป็นอย่างเช่นนกอินทรีนกเหยี่ยว ที่เรามาใช้ เราใช้ essence ในตัวของที่ปีกเขาที่สยายปีกขึ้นมา เรามาใช้มาเป็นการ design แหวนนะครับ แล้วก็ใช้กรงเล็บเนี่ยในการ design เป็นต่างหูบ้าง เป็นแหวนบ้าง ในตัวนี้เนี่ยทำให้มนุษย์เรารู้นะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยนอกจากเราเป็นผู้ล่าโดยตรงอยู่แล้วเนี่ยเราก็ยังมีอีกชนิดหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นนกผู้ล่าเหมือนกัน
ถ้าจะบอกว่ารู้จักได้ยังไงเรารู้จักกันประมาณเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ หลิวได้ ลงที่ The Wonder Room ที่สยามเซ็นเตอร์หลิวทำเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ส่วน Carletta เนี่ยก็ทำ accessory เราได้ลงอยู่ในซีซั่นเดียวกัน ก็เลยได้รู้จักกับ Carletta ค่ะ
รู้จักจากที่ร้านกาแฟ wonderwall นะคะ ก็คือเจอกันแล้วก็ได้ได้คุยกันแล้วก็ทราบว่าคุณเอ็มทำ jewelry อยู่ ก็เลย ติดตามเข้าไปในเพจใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เห็นรูปคอลเลกชันต่างๆอะไรเงี้ยอันแรกที่ที่รู้จักเลยคือจะเป็นที่เป็น alphabet อะค่ะ
ตอนแรกพี่เคยอ่านสัมภาษณ์ของเอ็มจากในจุดประกายหนังสือจุดประกายก่อนว่ามีแบรนด์ Carletta แล้วก็มาเจอที่งานบิ๊กที่ ไบเทคบางนา แล้วก็เรามาเจอกันอีกทีตรง งานมาริแคร์ที่ตรงอารีนาเทนแล้วก็ได้มาเป็นลูกค้ากันที่นั่นค่ะ
รู้สึกว่า Carletta คือเป็นเป็น jewelry ที่ที่เป็นงาน art แต่ว่าใส่ได้จริงอะค่ะ ก็คือทุกคอลเลกชันเนี่ยจะมีคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีความประณีตในในแต่ละคอลเลกชันอะนะคะ แล้วก็ที่ใส่ได้จริงเนี่ยก็คือมันสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้ในในหลาย ๆ สไตล์ของการแต่งตัว แล้วก็เหมือนกับเราสามารถเลือก material ให้มันเหมาะสมได้กับตัวของเราเอง โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของเราไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ชอบมาก
เออจริงๆแล้วคือเอางี้พี่เป็นคนใช้เขาเรียกว่าเหมือนการแต่งตัว มันมีอะไรที่ match กับเราเวลาพี่เห็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับหรือการแต่งตัวเงี้ยค่ะพี่ก็จะรู้ว่าเออพอเห็นปั๊บเราจะรู้เลยว่ามันมันเข้ากับตัวเราเป็นบุคลิกของเราเงี้ยมันเหมือนว่าเรา connect กันแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ connect กับตัวพี่ได้ พี่จะหวานพี่ก็ใส่ได้พี่จะเปรี้ยวพี่ก็ใส่ได้พี่จะเท่พี่ก็ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สินค้าชิ้นไหนที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ อยากจะบอกว่า หลายชิ้นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะแหวนนะคะ แล้วก็ สร้อยคอ ที่ชอบมากๆเลยก็คือจะเป็นแหวนนะคะ แหวนนี่คือลาวานี่ใส่อยู่ตลอดทุกวันนะคะ แล้วก็ Shade of Grey นะคะ แล้วก็เป็นแหวนที่เปลี่ยนหัวแหวนได้ อันนี้เท่มากนะคะ ชอบมากก็ซื้อเลยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคอลเลคชันนี้นี้นะคะแล้วก็คอลเลคชันใหม่ ตอนนี้ด้วยก็คือสามคอลเลคชันนี้พี่ค่อนข้างชอบรู้สึกว่ามันมันเป็น character พี่มันสามารถใส่ได้กับเสื้อผ้าหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆสไตล์แล้วก็มันได้ทั้งหวานด้วยเท่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นสองตัวนี้ก็คือตัวแรกก็คือจะเป็นตัว alphabet อะค่ะคือที่ชอบก็คือว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยน alphabet ได้ตามตามตามชื่อของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ มันสามารถเลือกวัสดุได้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นเป็นสีต่างๆตามที่ตามที่เข้ากับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ อยากให้มีคอลเลคชันใหม่ๆออกมาอีกเยอะๆแล้วก็แบรนด์คนไทยพี่ก็อยากให้เอ่อ ให้มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะเราอาจจะใช้แบรนด์ต่างประเทศมาเยอะใช่ไหมตอนนี้เรามีแบรนด์คนไทยที่ที่มีความเท่เก๋แล้วก็พี่ก็ผ่านการได้รับการ ชื่นชมจากต่างชาติที่เป็นลูกค้าพี่ว่ามันมันมันสวยมากก็อยากให้ ให้ทางแบรนด์เนี่ย มีผลงานใหม่ๆออกมาให้เราได้อีก
ในคอลเลกชันของคุณเอ็มของคุณเอ็มในในทุกๆคอลเลกชันนะคะก็มันจะมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะก็ คิดว่าน่าจะติดตามคอลเลกชันต่อๆไปเรื่อยๆอะค่ะ
ก็อยากจะฝากน้องเอ็มนะคะ สิ่งที่น้องเอ็มทำมาเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่า accessory ของน้องเอ็มไม่ว่าจะเรื่องของ quality การใช้วัสดุต่างๆ แล้วก็การ design น้องเอ็มให้ความละเอียดกับ อของที่น้องเอ็มทำมากๆเลยนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกชิ้น ไม่ว่าจะตุ้มหูหรือว่าอะไรก็ตาม แบรนด์ Carletta มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความพิเศษขนาดไหน เมื่อไหร่ที่คุณได้ใช้แบรนด์นี้ คุณจะตกหลุมรักแบรนด์นี้ทันที
งานออกแบบของ Carletta Jewellery ของเราเนี่ยนอกจากความสวยงามของเครื่องประดับแล้วเนี่ยเรายังถือว่าเป็นศิลปะที่คุณสามารถสวมใส่ได้ด้วย